เรียกว่าไงนะ ในหัวฟอร์ดอาจจะไม่ได้แบบเป็นหัวการค้าแบบนี้ก็ได้นะ เอาจริงไหมล่ะ แต่ว่าแต่แกสอนดีทุกวันนี้แกสอนดีมากเมื่อวานเมื่อวานก่อนแกขี่รถไปใช่ไหม แกก็พูดอยู่นะว่า หมายถึงฟอร์ดอ๋อ ใช่ เมื่อวานขี่รถไปใช่ไหมแล้วแกก็พูดว่าอะไรวะ แกพูดว่า เออเนี่ยถึงถึงไม่มีแฟนอะแต่เราก็มีเงินแกก็สอนไว้ แกก็บอกว่าถึงอันนี้แกพูดนะแกพูดบอกว่าถึงเราจะไม่อยู่ด้วยกันอะเธอจำไว้เลยนะ อนาคตอะไรเงี้ยแกพูดอย่างนี้นะแกบอกว่าถึงเราจะไม่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือเงิน แกก็บอกว่าอะไรนะถ้าเรา แกบอกว่าร้องไห้ร้องไห้บนรถ บี เอ็ม ดีกว่าร้องไห้บนรถเมล์เออ คำคมเขาโคตรได้อะ <coughs> อะไรนะครับอุ้ยสวัสดีครับคุณติ๊กกี้คุณพักครินนะครับ น้องฟอร์ดอะไรอ่ะ น้องฟอร์ดก็ ลดเล่นลงแล้วก็ประคองชีวิตคู่ไปเรื่อยโอ้โหก็เป็นแบบนี้แหละพี่แพรรี่บอกว่าไม่ต้องไป อะไรหรอกให้เป็นตัวของตัวเองแกพูดอย่างนี้แกเป็นคนพูดเองแกบอกมาแบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณพักครินอโรคาฟอร์ดเป็นคนจังหวัดอะไรครับเป็นคนจันทบุรีเต็มตัวแล้วครับ <coughs> จริงฟอร์ดก็ได้อะไรจากแกเยอะเยอะมาก <coughs> แพรรี่กลัวคนหนึ่งกลัวอะไรครับ เป็นแบบนี้แหละเออใช่ใช่ แกก็บอกอยู่นะว่าอย่าไปอุ้ยทุเรียนเอ้ยจะได้ไปเอาทุเรียนละเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวฟอร์ดจะไปทำคลิป ฝากด้วยนะครับผมขอสองล้านวิวสองคลิปพอเอ้ยคลิปละล้านวิวพอ ภายในเจ็ดวันนี้ครับมันต้องทำ challenge ให้ผ่าน ในแอปฟ้านะครับแอปฟ้านะครับ ใช่ตามเพราะฟอร์ดเป็นตัวของตัวเอง น่ารักมาก คนรักแพรรี่เอ็นดูน้องฟอร์ดเป็นคู่ที่น่ารักมากเออจริงเนาะไม่คิดว่าฟอร์ดจะแบบ เออตอนตอนที่โดนดราม่าแรกก็ไม่คิดว่าจะผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้เนาะ ฝึกภาษาเขมรให้พี่แกฉลาดมากทุกคนไม่อยากจะพูดเวลาฟอร์ดพูดอะไรไปอะ คำไหนที่แกรู้สึกเออแกเป็นคนฉลาดมากจริงๆนะแกจะแบบ แกจะจำอะทุกคนเวลาฟอร์ดพูดอะไรเงี้ยแกแล้วแกก็ไปถาม เอฟ ซี อะ เฮ้ยแกแบบ เราพูดอะไรไม่ได้นะเราพูดอะไรแบบ ถ้าถ้าสมมุติว่าแกเหมือนแบบแกจะจำอ่ะแกความจำดีมากเหมือนเหมือนถ้าเราพูดภาษาเขมรไปอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่คำดีแล้ว แกจะจำแล้วแกไปถามแก เก่งมากเลยนะแล้วแกรู้ไหมนะมันแปลว่าอะไร ประเรียนเก้า จริงบางทีอะแกชอบทำตัวเหมือนไม่รู้เรื่องอะ บางทีนะแกชอบทำตัวเหมือนไม่รู้แต่จริงๆแล้วแบบโอ้โหลึกๆแกแบบ โคตรจะจึ้ง <laughs> ประเทียนเก้านะจ๊ะ เออแล้วแล้วก็เมื่อคืนจะเล่าให้ฟังนะเรื่อง เนี่ยใช่ไหมว่าว่าฟอร์ดอะได้ ได้ได้ได้อันนี้มาหนึ่งหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง เรื่องการขายเรื่องการเอ่อ ไลฟ์ทุเรียนนี่แหละอะ เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะ โอ้ยัง ยังเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย อ่ะแกแกไลฟ์ทุเรียนใช่ไหมเมื่อคืนแล้วทีนี้ทุเรียนมันเหลือเยอะทุกคนเข้าใจไหม get feel ไหมว่ามันเหลือเยอะแล้วแบบมันก็ดึกแล้ว ทีเนี้ยไลฟ์มันก็ไปสองสองช่องอ่ะมันก็แบบหาช่องทางยากใช่ไหมเราก็ไปทางแอปฟ้าด้วยเสร็จปุ๊บมันก็มันก็แบบขายไอ้มันก็ออกยากใช่ไหมทีนี้แกก็เลยไป TikTok อีกที่หนึ่ง แกก็เลยบอกว่า มันความเพียรอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ เออความเพียรพยายามของคนเราเทวดาก็ห้ามไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นทำให้เราแบบ ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการ ไลฟ์ทุเรียนต่อนะทุกคนแบบโคตรดีเลยอะอ่ะถ้าสมมติว่าแบบวันหนึ่งอะถ้าเป็นอันนี้ผมผมพูดให้ทุกคนฟังเลยนะทุกคนลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าเราแบบความเพียรพยายามของเราในการไลฟ์ขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าสมมติแม่ค้าคนหนึ่งรู้สึกว่าแบบอุ้ยขายไม่ได้ท้ออะไรเงี้ยถ้าเรามีความเพียรพยายามที่จะทำมันต่ออะไรเงี้ย มันก็ต้องมีคนแบบ เห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ยต้องมีคนมา F แน่นอนจริงๆแล้วพี่แพรี่แก ขายจนจะหมดอะเมื่อวานอะ โคตรสู้อะลองคิดดูดิ ทั้งๆที่แบบเอ้ยไม่รู้ว่ามันจะแบบจะออกเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่แกก็อู้อย่างสู้เลยอะแล้วแบบ โคตรดี ใช่ไหมทุกคนฟอร์ดอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะ แต่ฟอร์ดเข้าใจของฟอร์ดอะแต่ฟอร์ดเล่าให้ฟังแล้วอันนี้ทุกคนพอจะแบบนึกภาพออกไหมว่า ว่าประมาณว่าอะถ้าสมมติว่าแบบเรา เรารู้สึกว่าแบบเออ ขายแบบ ขายไปยังไงก็ต้องแบบมีแน่นอนอะ ฟอร์ดอธิบายไม่ถูกอะค่อยเออนั่นแหละรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมเออ โคตรดีอะ เนาะ หลับคาไล เข้าใจเออนั่นแหละครับโคตรดีเลยแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนาะเวลาเราแบบเผื่อแบบเราไปขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยเออ เออ เออเผื่ออาจจะพูดเข้าใจยากนิดนึง เออใช่ถ้าเป็นเราอ่ะคงแบบ โอ๊ยถอดใจแล้วเหนื่อยพรุ่งนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอ่ะพอต้องมีแน่นอนอ่ะ <coughs> นี่ครับทุเรียนกำลังมาลงครับ เดี๋ยวผมจะไป เอาด้วยทุกคนผมฝากติดตามช่องนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วครับ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วเหลืออีกสามร้อย ไม่ท้อใช่แกแบบ โคตรเก่งอ่ะทำได้ยังไง โคตรดีเลย คุณแพรรี่เก่งมากใช่ เก่งจริง อันนี้พูดเลยเก่งจริง <coughs> และฟอร์ดก็จะฟอร์ดก็จะมีบางอย่างที่จะทำกับแกนะ ฟอร์ดบอกแกว่าเออเดี๋ยวฟอร์ดลงด้วยหนึ่งอย่างงั้นฟอร์ดไปหาทุนมาก่อน แกจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เพราะว่าจะได้เป็นสัญญาที่จะแบบได้อยู่ด้วยกันยาวๆ ใช่ใช่อะจริง ชอบน้องฟอร์ดตอนนี้นะจ๊ะ จริงเหรอ แล้วตอนอื่นไม่ชอบเหรอ ฟอร์ดเป็นนักร้องเลยลูก โอ้ยฟอร์ดพอถึงจริงๆฟอร์ดก็เพี้ยนอ่ะ <laughs> ฟอร์ดไม่ไปสอนแล้วใช่ไหมคะ อ๋อไม่แล้วครับ หมดแล้วครับ หมดวาระแล้วครับ แม่อารมณ์ป่วยอยู่ครับตอนเนี้ย <coughs> เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ ขอบคุณมากครับ อะไรนะ มีคนบอกว่าอะไรนะนี่ เดี๋ยวอ่านก่อน น้องใจเย็นมากขนาดโดนวีน บางทีหน้าฟอร์ดก็หงอย ถ้าแบบโดนวีนจริงๆอ่ะ หน้าฟอร์ดก็อยู่อย่างนั้น บางทีก็หน้าหงอย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกชายแม่สูงร้อยเจ็ดห้าฟอร์ดสูงร้อยแปดสิบกว่า ร้อยแปดสองแปดสามมั้ง เมื่อวานคุณโทเรียเอ๊ะ เมื่อวานคุณแพรรี่ไลฟ์สด ใช่ใช่ใช่ ฮะ ปั่นหน้า <laughs> ไปเรียนขับรถไวๆนะ ไม่ครับ พี่ตะแกจะสอนฟอร์ดอยู่เริ่มได้แล้ว ชอบรอยยิ้มฟอร์ดมาก ฟอร์ดยิ้มหวาน เอาเศร้าสิ ช่องทางนะพี่ ช่องทางทำมาหากินนะครับ กี่แล้วเนี่ย กี่แล้ว คนติดตาม อุ้ยสี่พันแปดแล้วทุกคน ขอห้าพันได้ไหม ขอห้าพัน เอาให้ทันช่องเก่าไปเลย ฝากติดตามหน่อยครับ เผื่อได้ไลฟ์ทุเรียน ช่องนี้ โอ้ย อุ้มบุญยังไม่ใช่ อุ้มบุญยังไม่ใช่ พี่เวลี่แกยังหรอก ต้องบ้านอะไรเสร็จก่อนนู่น น้องฟอร์ด บุรีรัมย์ ใช่ครับ เป็นคนบุรีรัมย์ครับ ก็ชอบให้เขาวีน ถ้าเขาไม่วีนเหมือนขาดอะไรสักอย่างใช่ไหมประกอบจริง วันไหนแกเงียบๆมันจะรู้สึกแบบ เฮ้ยวีนหน่อยเถอะ อยากโดนด่าอะไรเงี้ย <laughs> ด่าหน่อย ด่าหน่อย ไม่งั้นนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ไปบวชมาเหรอ ใช่ครับ อ๋ออ๋อคนจันทร์ คนจันทร์ลืม เพิ่งมาเป็นคนจันทร์นี่แหละครับ เอาดันชอบอีกใช่แบบหมายถึงว่าชอบชอบตอนที่แกวีน <laughs> เล่นๆนะถ้าแกวีนจริงๆอะไม่ชอบ ปกติแกก็วีนเล่นอยู่แล้วแกน่ารัก ชินกับเสียงด่าใช่ไหมใช่ถ้าวันไหนไม่โดนด่าก็คือแบบ เอ๊ะ แปลก แต่ฟอร์ดว่าแกขาดน้ำตาลเด้อ จริง แกขาดน้ำตาลถ้าวันไหนแกไม่ได้กินน้ำตาลอ่ะแกจะ เหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องซื้อจริงๆอ่ะฟอร์ดว่าจะซื้อแบบน้ำตาลปี๊บแบบไว้บนรถแล้วแต่ว่า เผื่อแกวีนอะไรเงี้ยจะเอาให้กินสักหน่อยมันจะได้ลดเออมันจะได้มีอะไรบ้างน้ำตาลตกอะไรเงี้ย ใช่ขาดหวาน อยากอยากให้แกกินอยู่ฟอร์ดพยายามอยู่เนี่ยจะพาแกไปหาหมอหาอะไรอยู่ว่าแบบ เออเป็นอะไรเนี่ยตรวจช่องปากช่องอะไรหน่อยแบบ เผื่อมันจะ ดับการวีนได้สักนิดนึงอะไรอย่างนี้พาไปหาหมออยู่ครับ อะไรนะ อ่านไม่ทันเลยเนี่ย วีนไม่นานนางหายเร็ว <laughs> ฟอร์ดไม่ชอบแกไม่ชอบหรอกพูดจริงแกไม่ได้ชอบหวานหวานหรอกเนอบอกเนอ แกหวานหวานแต่ออกกล้องนั่นแหละพออยู่ข้างนอกแกไม่ชอบหรอกหวานหวานอ่ะเมื่อคืนฟอร์ดอันนี้แกก็ยังไม่ชอบเลย แกบอกอีฟอร์ดนอนนี่เลยนะ พี่แบรี่อายุเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบหกครับอืม <laughs> ยี่สิบหกครับ เออ จริงแกพูดจริง <laughs> ห้าพันแล้วห้าพันแล้วอ้าวทุกคนถ้าถึงหกพันนี่เดี๋ยวเมาส์ต่อเลยถ้าสมมติว่า คนติดตามถึงหกพันเดี๋ยวผมเมาส์ต่อให้เลยเอ้า เล่นเป็นน้ำตาลปี๊บเลย <laughs> สามสี่เหรอไม่ใช่แกไปทำเรื่องลดอายุมาแล้ว ทุกคนไม่รู้เหรอ แกไปทำเรื่องลดอายุมาแล้วทุกคนแกอายุยี่สิบหก เนี่ยแกไปขึ้นไปวันนั้นแกไปทำเรื่องเรียบร้อยแล้ว เอ้าคิดว่าทุกคนรู้แล้วดินี่ อีสามสี่อะไรก่อน <laughs> ไปทำที่ไหนแม่จะไปทำบ้างเอ้ามีหลายที่เลย ไม่เห็นนี้แกหน้าเด็กลงอ่ะดูสิ อุ้ยมีคนมีคนมาอันนี้ทุเรียนด้วย มีคนมาเอฟทุเรียนถึงที่บ้านเลย แกทำอะไรอยู่เสียงเงียบแกอาบน้ำเป็นสองชั่วโมงอะทุกวันเนี้ยรักสวยรักงาม การเมาแฟนเป็นเรื่องถนัดของประกอบ <laughs> ทุกคนเอาเดี๋ยวเมาให้ฟังอีกอ่ะถ้าถึงหกพันอ่ะถ้าถึงผู้ติดตามหกพันอ่ะเมาให้เลยเมาแบบ หมดเปลือกเลย เอาสิเอาช่วยอ่ะช่วยกันก่อน อะไรนะครับ แพนกล้องไปดูหน่อย นู่นอยู่ข้างนอกพี่เปรี่แกยังทำอะไรไม่เสร็จเลย ถ้าแกทำอะไรไม่เสร็จแกจะไม่ออกมา จริงแกเป็นอย่างนี้เลย แกทำอะไรไม่เสร็จแกจะไม่ออกมา เมาส์หรือเผา เออฟอร์ดอายุเท่าไหร่ครับ เอาฮะ เดี๋ยวก็ว่าฟอร์ดโกหกอีกพูดไปเดี๋ยวก็ว่าโกหกอีก ยี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองครับยี่สิบสองเออมีคนตอบถูกพี่น้ำบอกยี่สิบสองถูกต้องครับถูกต้อง ใช่เลยผมอายุยี่สิบสองปีแล้วนะครับสวัสดีครับผมชื่อนายประกรณ์ศักดิ์หล่อแท้นะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อฟอร์ดนะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับตอนนี้ก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับผมมาฝึกงานอยู่ที่จันทบุรีครับตอนนี้เป็นเด็กฝึกงานอยู่นะครับ ใช่ฟอร์ดนามสกุลหล่อแท้จริงๆหล่อแท้อะนามสกุลหล่อแท้อะ แล้วฟอร์ดฟอร์ดแบบบางทีฟอร์ดก็ รู้สึกเขินๆนะนามสกุลนี้เพราะว่าแบบเวลาไป <laughs> ไปจองนู่นจองนี่อะไรเงี้ยเขาถามว่าชื่ออะไรคะนามสกุลอะไรคะฟอร์ดก็พูดไปแล้วเราก็โทรศัพท์อยู่ใช่ปะ เขาก็นามสกุลหล่อแท้เขาก็ถามสะกดยังไงคะหอหีบลอลิงไม้เอกออ่างสระแอทอทหารไม้โทเขาก็จะแบบเอ๊ะมึง call center วะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ยื่นลดอายุที่ไหนคะ อยู่ปีไหนคะตอนนี้เหรอครับ ผมเอ่อเข้าเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ครับตอนนี้จบแล้วครับ ใช่ น้องมดเปิดเทอมแล้วครับน้องเออน้องมดไปเรียนที่เดียวกันกับฟอร์ดเลย น้องมดไปเรียนที่โรงเรียนเดียวกันกับฟอร์ดเลย พี่แพรรี่ไปไหนครับอาบน้ำครับอาบน้ำมาก เขามายังพี่ตะ เขามายัง
อะไร
เขามายัง
กินข้าวอยู่รอแป๊บ
เขาจะไปอยู่ใช่ไหม
ไปไป กินข้าวอยู่
ทุกคน หกพันยังจะหกพันยัง
ลุยสวนทุเรียน
จะไปสวนแล้วนะทุกคน มาลงสอนที่จันทร์เลยครับอุ้ย ลงสอนที่จันทร์เลยเหรอเออแต่ว่าจันทร์ถ้าถ้าลงก็ฝนก็น่าจะติดง่ายอยู่นะ
อ๋อเสื้ออะไร ว้า
แต่ว่าใส่แล้วมืดเลยนะ
เออนะ
แต่สวยดี
ก็ยังสวย
แต่ใส่แล้วมืดเลยอะสีเนี้ย โอ้ไม่หรอกพี่ตาขาว
เออไม่ขาวอะ โดนแดดมาเยอะแล้ว
เนาะ สวัสดีครับ จะได้อยู่ใกล้ๆกันอุ้ยไม่เอาหรอก
กุ้งเจ๊อุ๋ย
ฟอดเข็ดละ เข็ดแล้วเข็ดแล้ว แต่งเมื่อไหร่โอ้ บ้านเสร็จ
ปีสองปีโดยประมาณ
เขาถามว่าพี่แพรรี่ทำสีผมใช่ไหมทำเนาะ
ทำ
เออทำพี่ตาพี่ตาพาไปทำเมื่อเมื่อไหร่นะเมื่อวันก่อนใช่ไหม
เมื่อวันก่อนไปเมื่อวัน
สวยไหมทุกคนสวยไหม หมูแดดเดียวเกี่ยวเด้อแล้วอู้ได้หลายครับได้หลาย ได้หลายแล้วครับแต่ น่าจะ ประมาณแปดเก้าร้อยแล้วครับ เออ สวยเห็นไหมมีคนบอกว่าสีสีนี้สวยเลย โอเคได้ครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งก่อน ฮะ เมื่อคืนผมพี่แพรรี่ไม่แกไปทำเมื่อเช้าเนี่ยก่อนไหลลงเสร็จปุ๊บแกก็ไปทำเมื่อคืนแล้วแกก็
สีสีเพิ่งออกครับ
เออสีเพิ่งออก ไปก่อนนะโอเคครับไปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวบ่ายบ่ายสองผมก็จะลงแล้ว